สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เป็นจังไหนเซียนซองปล่อยเว้าคลิปอยู่ผู้เดียวเป็นได
อย่าว่าเป็นไดนี่ว่าสิถามว่าเป็นยังไดไปไสมาคือหวงกับมาย่ามนี่นี่
โอ้ยธุระมันหลายเดี๋ยวนี้ ต้องเข้าใจว่าเป็นอันนี้แล้ว ปุ่มธุระ
เออ ธุระอีหยังกระดอกเดียวมื้อนี้มันเป็นวันสำคัญนี่เป็น
ฉายาไหม
ปุ่มธุระ
ปุ่มธุระ
<laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญมื้อที่คุณพ่อคุณแม่นี่ เพิ่นนี่รอคอยเพิ่นท่าว่างหันนี่ ว่าสิท่าให้บุญนำโชคมาเว้าได้ เลขปู่ปลุกผีน่ะ
อ๋อแล้วเป็นอะไร
กะหนูก็ได้เว้าแล้วขอบบุญนำโชคว่าจักสิแล้วยามใดเนาะธุระนั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ย้านบ่ทันคุณพ่อคุณแม่นะก็เลยได้เว้า
ไผเว้าก็คือกันนั่นแหละครับ FC เนาะ
แม่นบ่
ไผเว้าเธอเว้าก็คือกั้นฉันเว้าก็คือกันนั่นล่ะเลขเดียวกันเลขเดียวกันเลขของปูน่ะ
โอ ยนก <laughs> จ้า นุกก็ย้านเนาะย้าน FC แบบว่าโอ้ฟังบุญนำโชค สิคือกว่าหรือเปล่าสินะ
บ่ ฟังไผก็คือเพิ่นนั่นล่ะ
เอ้า บัดนี้คลิปนี่ หลายคนทั้งโทรมาทั้งถามในไลน์ทั้งโอ
ครั้บ
ยหนูตอบบ่หวาดบ่ไหว
ครับ
เขาอยากรู้ตัวเลขของบุญนำโชคงวดนี้บุญนำโชคมักตัวใด
ว่าบุญนำโชคสิเล่นหยังน่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ บ่แม่นบุญน้ำ คิดว่าสิเล่นแต่ผู้เล่นเป็นผู้นี้ ผู้นี้คิดว่าสิเล่นนะครับแต่ผู้เล่นเป็นผู้นี้
จ้า
นะครับเอา ตาคัน FC อยากรู้นะครับว่าบุญนำโชคเล่นตัวใดก็คือเล่นโตฝันบุญนำโชคนั่นล่ะบ่ว่าจะเป็นฝันเทื่อแรกนะครับแล้วก็เทื่อที่สอง
จ้าตัวใดก็ย้ำใหม่แน่
คร่าวๆฝันเทื่อแรกก็ที่ว่าเอาปืนไปยิงคุณตาพานแม่นบ่
จ้าแม่นจ้า
เอาปืนไปยิงคุณตาพานเสร็จปั๊บ คุณตาพานก็เสียชีวิตเสร็จบุญนำโชคก็เหาะขึ้นฟ้า เหาะขึ้นฟ้าเหาะมวนว่าซั่นดอก
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ พัดมาอีกนั้นพัดมาอีกจักประมาณ2คืนก็มาฝันว่าปิงปิงนะครับปิงเข็มปิงข้าวทากนั่นละตัวนั่นละ
จ้า
เกาะน้ำมูนี่เกาะกูงามมือละไปสองฟังนี่แล้วก็งาม
งามเท้านำ
งามเท้า งามเท้าว่าซั่นโอ้คือสิเว้าสุภาพแต่คุณบอกคุณแม่
<laughs> เอากันนั่นล่ะ นี่นิ้วมือด้วยนิ้วเท้าด้วย
ใช่ใช่นิ้วมือนิ้วเท้า
จ้าอ๋อก็คือ
ตรงงามมันนะ
<laughs>
ไม่ได้เกาะตรงนิ้วนะเกาะตรงงามมือแล้วก็งามเท้านะคุณพ่อคุณแม่
จ้า <laughs> ก็คือ เบิ่งได้ก็คือว่ามองเห็นเป็นปิ่ง
เป็นปิงเป็นปิงเข็มปิงเข้า
ปิงมาเกาะตาม ระหว่างนิ้ว
แมน
ว่าเถอะ ทั้งมือแล้วก็เท้าด้วย
แมนแมน
จ้า บัดนี้ ตีว่าเป็นจั่งใด
กตีไว้ตอนแรกนะคือตี859
จ้าอันนี้คือจากฝันแรกที่ไปยิงคุณตาพัน
ใช่ใช่จากฝันแรกที่ไปยิงคุณตาพานตี859 8ก็คือปืน
จ้า
5ก็คือแท่นโตเจ้าของแล้วก็โตที่น้องๆที่นั่งอยู่ในกลุ่มเป็นผู้ชายเบิดนะครับแล้วก็เก้าก็แท่น
จ้า
คุณตาพาน
จ้าผู้เฒ่าเป็นเก้าจ้า
แมนแล้วบัดนี้ก็ตีไปอีกอันนึงก็คือ809 8ก็คือปืน0 ก็คือตาย 9ก็คือผู้เฒ่านะครับบุญนำโชคตีเป็นเลข3ตัว2หางก็คือ859กับ 809บาทนี้นะ
จ้า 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 จ้า
ไอ ตามไปถึงที่ตามไปถึงคุณตาพาน
จ้าจ้า
ไปถามว่าพ่อตู้ เจ้าเกิดเมื่อใด พ่อตู้เกิดวันไหน
จ้า
อายุเท่าไหร่เกิดวันไหน
จ้า จ้า
คุณตาพานเลยมาบอกว่า เกิด2490 คุณตาพานเกิด2490อายุ75ปี
จ้า จ้า
บาทนี้เพราะมาเบิ่งตัวเลขนี่ เพราะมาเบิ่งตัวเลขนี่เอาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขอปากกานะ
อ่ะจ้า
ใช่ละ ปากกาแดงนะอ่ะมา เพราะมาเบิ่งตัวเลขนี่มันค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนี่
จ้า
นี่ เพราะว่าสิเป็นอายุนะครับเพราะว่าสิเป็นปีเกิดเนี่ยเห็นบ่มาติดศูนย์ติดเก้าเนี่ย
จ้า อืม
ลดขึ้นลดลงอันละแต้มเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
จ้าจ้า
นี่ มันมาไปในทิศทางเดียวกัน ก็เลย คิดไปคิดมา อันนี้ เห็นหลังๆมานี่ โอ้ ทิศทางเลข5885นี่มารุนแรงนี่ดี
อืม
ถามว่ามักบ่คุณพ่อคุณแม่ถามว่าบุญนำโชคมักบ่8558มักอยู่ดิ มักอยู่ดิแต่มันคือดังเนี่ย
จ้า
แต่ความหมาย ว่าดังนี่ อาจจะมาได้หรืออาจจะ หลุดก็ได้
จ้า
นะครับเขาอาจจะปัดหนี
แมน
อาจจะมาได้ บาดนี้พ่อใกล้มือใกล้เว้นเข้ามานี่จนฮอดมือนี่มือเลขสิออกนี่ ใจในใจนี่ว่า
อ่า อ่าอ่า
จากตอนแรกที่มักตัวนี้นะครับมักตัวนี้นะครับเลยกลายมามักฟังศูนย์
จ้า จ้า โอ้ เอาว่าสัมพันธ์กับไปโอ้มักศูนย์เลขติดศูนย์มาเถอะ
แมนเป็นปกติมัก8558เนี่ยจะเล่นมากลายเป็นมัก0880
จ้า ก็คือ บ่ค่อยมักหาเอาง่ายๆ
ถามว่าบ่แม่นว่าบ่ค่อยมัก คือมันดัง
จ้าย่านย่าน
มันดัง ย่านแบบมันหนีแต่กับบ่แม่นว่าเอาไงว่ามันซื้อบ่ได้
อ๋ อ จ้าแมนอันแล้ว
เอาซ้ำนั่นล่ะ
<laughs> อาจจะออกหรืออาจจะบ่ออกอันนี้บ่รู้แต่ที่แน่ๆที่รู้ๆคืออันแล้วเรียบร้อย
แล้วถามว่า5885มันซื้อบ่ได้แล้วสิซื้อเฮ็ดหยังล่ะ ฉันเว้าถูกวะ
ถูกต้องค่ะ
ก็นั่นละก็เลยหนีหลบมาใส่ คันสมมุติว่า85ซื้อบ่ได้ให้ซื้อใส่86อีหยังไปจังซี่84 86
จ้ะอันนี้แนะนำเฉยๆ
แต่มักตอนนี้นะ มักตอนนี้มักทั้งติดศูนย์ นี่มักทั้งติดศูนย์เด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้าจ้า
นี่ อ่ะเดี๋ยวสิใส่ปากกาแดงวงไว้เนาะว่าบุญนำโชคซื้อตัวใดเนาะ
จ้า จ้า
บุญนำโชคที่ซื้อไว้นะ ก็มีนี่90 09นี่ละ
09 08ค่ะ
08 มันมีเติมมาตัวหนึ่ง
ตัวใดเนาะ
คือ 06
เพราะว่า
เอ้ยบ่แม่นตัวหนึ่งที่ฉันเขียนให้เธอสองตัวสองตัว01กับ06 01แล้วก็06
จ้า
ความหมายว่าแม่นอย่างดิเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันกันไว้
อ๋อกันไว้หามันกลับตีลังกาวะเถาะ
แมน
จ้าแล้วอัน01นี่คือ
นี่ อันไหนก่อน
01นี่มาแต่ไสเกาะ
01นี่มัก
อ๋อชอบส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับฝัน
มัก
รู้สึกในใจนิดหน่อยว่าคือจังสิมา01จังซี่
พอดีมื้อนั้นไปหาพระเจติ เพิ่นผูกแขนให้
อ๋อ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 
เพิ่นผูกแขนให้แล้วเสร็จแล้วเพิ่นเว้ามี เขาเรียกว่าอะไร มีในๆอยู่
จ้า
นะครับ เพิ่นเว้าไปผูกแขนเสร็จแล้วเพิ่นบอกว่า ไอ้คนตายหลายเนาะ คนตายหลายหลายดอก ตายแล้วน้ำกระท่วมมาสั่นหรือว่าเพิ่นอาจสิเว้าใส่เหตุการณ์ช่วงนี้ก็บ่รู้
จริงๆหรือเปล่าหรือ
หรือว่าเพิ่นสิบอกอีหยัง
จ้า
เพราะว่าอยู่ดีๆเพิ่นเว้าขึ้นมา
จ้า
ช่วงผูกแขนอยู่นะครับ
จ้า
นั่นล่ะก็เลยว่าเอาตายกับศูนย์น้ำกับหนึ่งละกัน
ก็เลยตีตรงๆง่ายๆโลดนะคะหาเพิ่นบอกโชคบอกลาภ
แมน ครับ
คิดไปเอง
นั่นละ
<laughs> คาดว่านะคะ
คาดว่าหรือว่าคิดไปเองนั่นแหละครับคุณพ่อคุณแม่
<laughs>
นี่บุญนำโชคมาหนักทางนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่บุญนำโชคมาหนักทางนี้
จ้า ก็คือจากอันเก่าที่บุญนำโชคบอกวิ่ง8นี่ตอนนี้บุญนำโชคยังวิ่ง8บ่ยังเน้น8ที่เก่าบ่
วิ่ง แมน
อ๋อ
คือเอาง่ายว่าบุญนำโชคบ่สนดับไผสิว่าดับก็ตามดิ
จ้าจ้า
ไผสิว่าดับก็ตามแต่ ก็ในเมื่อเราฝันได้อย่างนี้เราก็ต้องเชื่อตัวเราถูกไหม
จ้า
เราก็เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าฝากเซียนสองซื้อนั่นแหละ
จ้า
ก็คือวิ่ง8ไปก่อนไปหนักที่วิ่ง8ก่อนแล้วก็มาเติมพวกนี้นิดๆหน่อย
เอา8เป็นหลัก
ๆแม่น
อ๋อจ้า
นี่แหละคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าอยากรู้อยากเห็นน่ะ
<laughs> ไขข้อสงสัยแล้วล่ะโอ้ยสายใหม่แห้งมื้อนี้ FC ก็โทรมาหลายทั้งไลน์กันเลี่ยงกันว่าสั่นถาม
ครับ
คำถามส่วนใหญ่ก็คือ บุญนำโชคมักตัวใดงวดนี้บุญนำโชคเอาตัวใด
ครับ ครับ
แค่เอาตัวมักตัวเดียวก็พอนะ FC บางท่านบอกว่าขอแค่ตัวมักตัวเดียวก็พอ
แต่เว้าถึงนี่มันบ่บุญนำโชคมามักพวกติดศูนย์นี่พวกเลขติดศูนย์นี่
จ้า
แต่ก็บ่ได้หมายความว่าตัวนี้มันสิมาบ่ได้ดิคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเพราะว่าอันนี้บุญนำโชคตีไว้ตั้งแต่ต้นงวดเลยเพราะว่าเลขออกปั๊บมื้อนั้นคืนนั้นฝันเลยนะ
ใช่ค่ะ จ้า
ได้859นี่ ก็เลยมาตัด59 58เนาะ
จ้า
989นี่เป็นหยังค่อยว่าเอาเนาะมื้อนั้น
มัน
เว้าว่าหยังก่อนโอ้
นี่เด้
มันติดเลขไอ้
เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญ
ดับตรงล่างดับตรงล่างเพราะเมืองกาญแต่กับบ่แน่ดอกมันอาจสิมาบนก็ได้แต่กับบ่แน่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นตรงเลขดับตรงล่างของพ่อเมืองกาญบุญนำโชคเลยบ่มาจับคู่นะคะ
แมนแมน
แล้วก็อีกตัวหนึงคือหนูก็บอกว่าเอ้าบ่มัก805บ่เพราะว่ามันก็ตีเป็น8เป็น0เป็น5ก็ได้คือกันบุญนำโชคก็บอกว่า0หารก็ไปตรงเลขดับตรงล่างคือกันบุญนำโชคก็เลยบ่
ครับ แมน แมนตรงคือกันก็เลย
เอา
แมนตัดออกครับ
จ้าแต่ว่าถ้า FC มักกะ
จัดได้
ตีความฝันบุญนำโชคเป็นตัวใดมักตัวใดกะจัดได้คือกันเนาะ
ได้จัดได้คือกันครับ
จ้า
เนาะชัดเจนวะ
จ้า ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับว่าบุญนำโชคเล่นตัวไหน เล่นเมื่อหลายตัวคุณพ่อคุณแม่บุญนำโชคเป็นสิก็คือ จะไม่เล่นเลขหลายตัวก็คือผิดก็ผิด
จ้า จ้า
ถูกก็ถูกเลย
จ้า
นะครับบ่
บอกกระจายไว้นะ
ใน บ่ได้วานนะ
จ้าจ้า
บ่ได้เฮ็ดคือจังวานเขาวานแหไปจังซี่เพื่อมันติดล่างแหจังซี่บ่
<laughs> บ่จ้า
บุญนำโชคบ่ได้ไอ้เฮ็ดจังซั่นนะครับ
จ้า
แต่กันนี่ล่ะหนักไปที่วิ่ง8แล้วก็มา08
จ้า
09กลับไปกลับมานี่ล่ะแล้วก็01 06
จ้าตัวจับคู่ของบุญนำโชคงวดนี้กะ4ตัว
4โต
จ้า
เพราะว่า59กับ58มันซื้อบ่ได้แต่คันมีหม่องซื้อคันมีหม่องหาได้จับได้ก็สิติดไว้หน่อยอยู่ดิ
จ้า ได้อยู่แต่ว่ามันใจเครื่องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใกล้ฮอดเวลาเนี่ยสิจ่ายแค่
ฮะ
20%
โอ้ยบ่เอาบ่เอาตั้งสั่น คันใจเหลือ5 บาทสิเอาอยู่
เอา โอ้ยเอา กะชัดเจนนะคะในส่วนตัวเลขนะเลขที่บุญนำโชคชอบส่วนตัวในงวดประจำวันที่16ตุลาคม2565นะคะ
ครับผม ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ชอบไม่ชอบชอบตามบุญนำโชคก็จัดได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ครับครับ
กะเฮากะนำเสนอเป็นเพียง
แนวทาง
แค่แนวทางเท่านั้นค่ะ
บ่รู้ดิว่ามันสิออกตัวนี้บ่รู้ดิ
จ้ะ กะจักไปสิลูกถ้าลูกกะโดดซักแล้วล่ะเนาะ
ก็นั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่
<laughs> ยังก่อพระมันบอกของบ่มีหักเนาะ <laughs> เอา
คันสิแปลเป็นไทยคันภาษาบ้านเฮาน่ะคุณพ่อคุณแม่ จังพระหลวงปู่หรือว่าตาเซียนเว้าเนาะของมันบ่มีหักก็คือมันไปได้เบิดมันบ่
จ้ะ
ภาษาบ้านเฮาก็คือเพิ่นว่าของมันบ่มีหักคันแปลเป็นไทยของมันไม่มีอ้วกนะครับ
จ้ะ ไม่ใช่ <laughs> มันคนละหากแล้วบุญนำโชค
เอาบ่เอาก็ว่ามันของมันไม่มีอ้วกเนาะคนไทยก็สิเข้าใจตัว
โอ้ยเอาคุณพ่อคุณแม่มันนี่เปล่าไปยิบไปจับค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาไว้ซ้ำนี่ละคุณพ่อคุณแม่ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับแม่
<laughs>